สวัสดีค่ะทุกคน คลิปของวันนี้ก็จะต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะ แมวบ้านเราก็เป็นแมวน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือชอบความสบายสบายของมันแต่ว่าลำบากสัน หน้าตาก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไร เพราะคิดมาแล้วว่าตรงนี้คือที่ที่ดีที่สุด ชอบความฉลาดแกจังเลยฟู พี่น้องก็พากันลุกหนีแล้ว เออดีเนาะ ดีตรงไหนล่ะ ดีตรงนี้ไง ฝนมันตกอากาศมันดีบรรยากาศเป็นใจ ที่นอนทาสนี่สุดยอดเลย และดูเสี่ยอ้ายกับเสี่ยไปนอนนะคะทุกคน มันก็เป็นตาแพงอยู่หรอกท่านอนของแต่ละตัวนั้น แย่งซีนเพื่อนได้เก่งมากค่ะเจ้าตัวนี้ โผล่มาจากไหนวะ นั่งอยู่ด้วยกันบางครั้งก็สะเดิดนะ อย่างที่บอกอากาศคือดีมากประมาณ 25 27 28 องศา แมวก็เลยได้เข้าไปนอนในกรงค่ะ อันนี้คือเขาเข้าไปเองนะ ไม่ได้จับเขาเข้าไปเลย แล้วก็จะเป็นแค่ไอ้สองตัวนี้แหละ แต่ตัวมันติดกัน โอ้ ข้างล่างก็จะเป็นเสี่ยเออที่กำลังขุดท้องอยู่ แต่ว่าเสี่ยวอ้ายแกยกขาขึ้นมาทำไม กุลสตรียืนหนึ่งก็คือไม่มีเลย เอาขาลงเดี๋ยวนี้ค่ะหนูอ้าย ในการขุดท้องครั้งนี้เสี่ยฟูก็ยังมีส่วนร่วม แต่ฉันขอเธอแกะออกมาฟู ดูความเบ่งและหันมามองของเจ้าเสี่ยเออสิคะ ไปพวกเรารีบหนีออกจากตรงนี้ไปดูหนูอ้ายที่มองฝนตกลงมา ก็อยากลงไปวิ่งแหละรู้ แต่ว่าอดเอาก่อนเด้อ ให้น้ำมันลดก่อนแล้วค่อยไปนะ ไปวิ่งทะลุน้ำมันก็บ่ได้เด้ วันต่อมาก็เปิดด้วยการกินข้าว อันนี้เป็นกินข้าวรอบสามนะทุกคน เพราะว่าอันนี้จะเป็นอาหารตักที่ตักแบบบุฟเฟ่ต์ งงไหมล่ะ ที่บ้านไม่ได้มีเครื่องให้อาหารที่มันแบบไหลปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดลงมานะทุกคน ก็จะมาตักไว้ให้เขากินระหว่างวัน ผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยทำไมมีแค่ถ้วยเดียว คือมันไม่ใช่อาหารหลักนะ มันเป็นอาหารเสริมในระหว่างวัน ใครหิวก็ค่อยเดินมากิน เหมือนเจ้าเสี่ยเออกินได้ร้อยรอบเลย ส่วนเรื่องน้ำจะเห็นว่าไม่มีใช่ไหมล่ะทุกคน แต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้นเลย เคยเอามาวางไว้ใกล้ๆแล้วแมวแล่นค่ะ น้ำหกหมดเลย เปียกทั้งคนเปียกทั้งแมว น้ำแมวก็จะอยู่ใกล้ๆ เดินไปนิดนึงก็เจอ ใครสงสัยอะไรถามเข้ามาได้เลยนะ จะไปตอบในคอมเมนต์ แล้วก็จะมาตอบในคลิปให้ผู้ดูได้รู้ด้วย เห็นไหมทุกคน เหมือนเจ้าเสี่ยฟูแกล้งแม่เลย สะบัดหางแรงๆ แม่ก็หยอกหางนาง และนางก็คือลุกหนี เจ้าเสี่ยอ้ายรับบทเป็นนางลี้ค่ะ ลี้ไอ้สองตัวนี้แหละ คือวนเวียนแต่กับมันเหลือเกิน ถ้าไม่ทำมันเจ้าเสี่ยอ้าย ฉันคิดว่าตัวเองน่าจะมีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วนะ กินข้าวในรอบที่พันค่ะ กินกินกินน้อยนึงแล้วก็ย่างไปค่ะ แมวบ้านเราไม่ได้มีอะไรเลย เห็นไหม ออกจากผ้าห่มแล้วทุกคน นั่นๆ ดูแต่ละตัว เอ้า ไม่รู้จะโฟกัสใครก่อน เอ้า ไก่คานกันคาน โอ้ ตีน โอ้ โทษ เท้า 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 ฉันขอโทษ ขอโทษ แล้วดูหน้าเจ้าเสี่ยฟูนะ มันเห็นอะไรทุกคน วิ่งนะ แม้อยู่บนบ้านฉันก็วิ่งนะ อากาศดีอีกเช่นเคยค่ะ เขาก็พากันเข้าไปนอนในกรงแบบไม่ต้องจับ รู้สึกดีแหละที่มันหนาวแล้วก็เข้าไปนอนในกรงใช่ไหมล่ะ ก็ดีนะ ท่านอนคนอื่นเขาก็คือปกติหมด ยกเว้นเจ้าเสี่ยฟูค่ะ หลายร้อยท่าในการนอนค่ะของเจ้าเสี่ยฟู ประตูกรงก็เปิดไว้ไม่ได้ปิด เข้ากรงปุ๊บคือหลับปั๊บจริงๆ หรือฉันต้องมานอนในกรงแบบมันฉันถึงได้หลับสนิทนะ ก็ลาไปกับท่านอนที่เต็มที่นะคะทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย